บทบาทหน้าที่สำคัญของท่านในฐานะที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องการพัฒนาลูกน้อง เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยมีความรู้มีทักษะ มีความสามารถ ในการทำงานในหน้าที่รับผิดชอบของเขาให้ได้นะครับ และหนึ่งสิ่งที่ท่านจะต้องทำในชีวิตการทำงานในการพัฒนาลูกน้องเลยก็คือเรื่องของการ ให้คำแนะนำ แบบที่เรียกว่า feedback feedback มันก็คือการที่เราบอกลูกน้องว่า อะไรดีไม่ดีนะฮะ เขาควรจะต้อง ไปปรับเปลี่ยนดำเนินการอะไรอย่างไร อะไรควรจะต้องทำต่อไป อะไรที่ควรจะต้องปรับเปลี่ยน มันส่งผลดี มันส่งผลกระทบต่อตัวเขาอย่างไร ต่องาน ต่อหน้าที่ที่เขารับผิดชอบอย่างไร นะครับ นั่นคือ feedback คือคนเราอะเวลาทำงานไปมันควรจะต้องได้รู้เนาะว่าตกลงที่ทำไปเนี่ยมันโอเคหรือไม่โอเค มันมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือเปล่า ไม่งั้นอาจจะทำทำไปทั้งทั้งที่เข้าใจผิด พอไม่หัวหน้าไม่บอก มันก็ยังผิดอยู่อย่างนั้นแหละ หรือถ้าทำถูกอยู่แล้วเนี่ย มันควรจะต้องได้รับคำแนะนำที่จะไปต่อยอด ไปพัฒนาให้มันดีขึ้น ถูกต้องไหมครับ ในชีวิตการทำงานมันก็จะเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะลูกน้องที่เป็นลูกน้อง Gen Y Gen Z อย่างเงี้ย อายุน้อยๆอย่างเงี้ย เขาสิ่งที่เขาต้องการมากๆเลยก็คือเขาอยากได้คำแนะนำในการปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้น โดยเฉพาะตัวเขาเอง เพราะเขาต้องการความสำเร็จโดยรวดเร็ว เขาต้องการ สิ่งที่เรียกว่า shortcut หรือทางลัดในการจัดการหรือดำเนินการอะไรบางอย่าง โดยถ่ายทอดจากประสบการณ์ของเรานะครับ ผมมีคำแนะนำเกี่ยวกับการ feedback มาให้ท่านได้ลองนำไปทำดูนะครับ คำแนะนำอันนี้ เราเรียกว่า feedback แบบ Stanford Model นะครับ ซึ่งเป็น แนวทางหรือวิธีการ feedback ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า Productivity Flow หรือว่าชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ คือภาวะลื่นไหลทำอะไรก็ง่ายหมด คนเขียนคือคุณสุทธินันท์พลวิสุทธิ์ศักดิ์นะครับ ซึ่งขออนุญาตให้เครดิตกับท่านไว้ด้วย หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากนะครับ แนะนำ ท่านอาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการหรือแม้แต่ตัวพนักงานผู้ปฏิบัติงานเองเนี่ยก็ควรจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ Productivity Flow ภาวะลื่นไหลทำอะไรก็ง่ายหมดของคุณสิทธินันท์นะครับ ซึ่ง ก็จะมีคำแนะนำหลายเรื่องนอกเหนือจาก feedback ที่หยิบมาคุยให้ฟัง ผมอยากจะหยิบมาคุยให้ฟังเป็นการนำเสนอความรู้ต่อยอดจากในหนังสือที่ระบุไว้นะครับ โดยวิธีการแบบ Stanford Model นะฮะ วิธีการ Feedback ของเขาเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วน เรียกว่า I like I wish แล้วก็ what if นะครับ ลองมาดูกันนะฮะ I like หมายถึง ฉันชอบสิ่งที่คุณทำยังไง พี่ชอบสิ่งที่เราทำยังไงนะครับ อันนี้คือให้บอก อันที่สองคือบอกว่า I wish คือพี่คาดหวังให้มันเกิดอะไรขึ้น พี่คาดหวังเป้าหมายยังไง พี่คาดหวังสิ่งที่น้องจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นการคาดหวังในผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ส่วน what if หมายความว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าน้องทำแบบนี้ หมายความว่าถ้าน้องทำในสิ่งที่พี่ให้คำแนะนำ หรือถ้าน้องทำในสิ่งที่เราได้ตกลงหารือกันแบบเนี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น I like ก็จะพูดว่า พี่ชอบมากที่น้องใช้วิธีการจัดการแก้ไขปัญหาแบบนี้ แต่ก็อยากให้น้องช่วยวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาให้ถี่ถ้วนรอบด้านมากขึ้น อันนี้คือ I wish นะครับ เมื่อกี้ I like พี่ชอบนะ ที่คุณใช้วิธีการจัดการแก้ไขปัญหาในลักษณะนี้ ส่วน I wish คือบอกว่า แต่พี่อยากให้น้องช่วยหาวิธีการหรือช่วยทำการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่มันรอบด้านมากกว่านี้ ถัดไปก็เป็น what if นะครับ what if ก็จะบอกว่า ถ้าน้องไปลองศึกษา หรือไปใช้วิธีการที่เรียกว่าผังก้างปลาก็ดี หรือไปใช้วิธีการที่เรียกว่า why why analysis ก็ดีเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้เรามองเห็นสาเหตุรอบด้านมากขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยให้เราค้นพบสาเหตุรากเหง้า ซึ่งจะไปกำหนดวิธีการป้องกันปัญหาในอนาคตได้ดีมากขึ้นเลย นี่คือส่วนของ what if โอเคไหมครับ สังเกตไหมครับว่าวิธีนี้จะเริ่มต้นในการบอกว่าเราชอบอะไร แปลว่าเป็นการพูดในเรื่องทางบวกก่อน ถึงแม้จะมีคำที่อาจจะฟังดูติดๆนิดนึงนะครับ เช่นมันมีคำว่าแต่อย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าแต่ก็ได้ถูกต้องไหมครับ เราก็คำว่า I wish เนี่ย หรือสิ่งที่โมเดลของ Stanford บอกว่า I wish เนี่ย เราใช้คำว่า พี่อยากให้น้องช่วยทำการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาให้รอบด้านมากขึ้น โดยไม่ใช่คำว่าแต่ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะคำว่าแต่เนี่ยคนจะฟังดูแล้ว เอ้ย ประโยคมันเริ่มต้นเนี่ย โดยการบอกว่า I like คือฉันชอบเนี่ย มันเป็นคำที่ค่อนข้างดี เป็นคำชมนะครับ หรือเป็นคำพูดทางบวก พอมาแต่ปุ๊บเนี่ยมันสะดุดขึ้นไปเลยนะครับ ดังนั้นตัดคำว่าแต่ออกไปด้วยก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายอย่าลืมคำว่า what if นะครับ what if คือการบอกเขาว่าเราจะขยายความอย่างไรได้ดีขึ้น คือจะทำอะไรได้ดีขึ้น มากกว่าที่เคยทำที่ผ่านมานะครับ ตามตัวอย่างที่ พูดให้ฟังเมื่อสักครู่ what if ก็บอกว่า ถ้าน้องได้ไปศึกษาวิธีการในการวิเคราะห์สาเหตุโดยใช้ผังก้างปลาหรือการทำ why why analysis แบบนี้ มันจะช่วยให้เรามองสาเหตุได้รอบด้านถี่ถ้วนมากขึ้นและอาจจะช่วยให้เรากำหนดวิธีการแก้ไขและป้องกันปัญหาได้ครอบคลุมมากขึ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ขยายความรู้ของเขานะครับเขาอาจจะยังไม่มีความรู้ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องนั้นก็ได้นะครับนี่คือ วิธีการ feedback แบบ Standford Model ซึ่งน่าสนใจมากเลยครับ I like I wish แล้วก็ what if นะครับลองนำไปทำดูครับ อย่าลืมท้ายที่สุดผมชอบมากหนังสือนี้เขียนไว้จริงๆก็มีผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านที่พูดเรื่องนี้ไว้นะครับ คือการให้ feedback เนี่ย ที่ดีนะฮะ มันควรจะต้องเจาะจงไปที่ ตัวของการกระทำของลูกน้องของท่าน อย่าเน้นไปที่ นิสัยใจคออย่าโจมตีไปที่ตัวบุคคลนะครับมันจะไม่เกิดผลอะไร แต่ feedback มันต้องเจาะจงไปที่การกระทำแล้วก็ พยายามทำความเข้าใจแบบใจเขาใจเราจะได้ผลดีมาก พยายามสื่อให้เห็นถึงการปฏิบัติที่ มันไม่โอเคมันจะต้องปรับปรุงปรับปรุงออกมาแล้วจะต้องเห็นภาพออกมาเป็นยังไงมันจะลงตัวมากที่สุดอย่าลืมนะครับเราใช้ feedback เนี่ย เป็นวิธีการในการพัฒนาลูกน้องของเรา ดังนั้น เราจำเป็นจะต้องค้นหาวิธีการสักนิดหนึ่งว่า ทำยังไงการ feedback จึงจะเกิดผลดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นำสู่การพัฒนาลูกน้อง จริงๆจังๆอย่างที่เราต้องการครับ